อย่าชี้มืออย่างเงี้ยฮะมานั่งทำอะไรกันฮะปะโท
เฮ้ย โอ้โหคนรู้
เออเป็นไงฮะงานการไม่ทำไง ปะโทมานั่งอยู่ได้เออ
คำจำกัดความของปรัชนีรอบ End Game ก็คือ มีงานเพราะหน้าเหมือนลุง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีรอบ End Game ครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีปรัชนีรอบ End Game นะครับ แม็กซ์ตัวนะรีบเลือกเลยนะครับเพลงคนดังเขาทราบความทรงจำและเหตุการณ์นะฮะ ห้าตัวเลือกนี้นะฮะคุณต้องรีบเลือกเลยนะฮะจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกฮะ
คนดังครับ
เลือกอะไรนะเลือกอะไรนะ
เขาเขาก็เป็นคนดัง
คนดัง
คนดังครับ
เลือกตัวช่วยคนดังในการตอบครั้งแรกมาดูภาพคนดังภาพนี้กันเลย เหลียงเฉาเว่ย เกิดเมื่อตอนปรัชนีท่านนี้อายุสามขวบครับ ต้องตอบแล้วครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ห้าสิบปลายๆแล้วกัน
ห้าสิบหก เอาล่ะตอบครั้งแรกที่ห้าสิบหกปีเพื่อเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุห้าสิบหกปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ เอาละ ตอบครั้งแรกไปแล้ว ต้องมาตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
มันหายไปเยอะมากเลยเนี่ย
คุณจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สองครับ
เหตุการณ์แล้วกันครับผม
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้กันครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเขื่อนภูมิพล ในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุ ห้าขวบครับตอบครั้งที่สองคิดว่าปรัชนีรอบ
จังหวัดตาก
End Game อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าปีในการตอบครั้งที่สองของคุณมาลุ้นกันเพื่อเงิน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทปรัชนีรอบ End Game คุณอายุห้าสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับเอาล่ะ ตอนนี้ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทลอยไปแล้วเหลือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอบครั้งที่สามใช้ตัวช่วยไหนดี
ความทรงจำครับ
ความทรงจำ เอาล่ะปรัชนีทบทวนความทรงจำสักนิดหนึ่งนะครับความทรงจำของคุณคือ
ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผมมาทำงานเริ่มแรกเป็นนักแสดงสมทบแสดงละคร เรื่องพยัคฆ์ยี่เกรับบทเป็นตำรวจ นะ นะนะนะ
ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ปรัสนีท่านนี้รับบทเป็นตำรวจในละครทางช่องเจ็ดนะครับเรื่องพยัคฆ์ยี่เกนะครับเอาละ และก่อนที่จะตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายของคุณผมให้คุณเลือก สายสืบของเราได้หนึ่งท่านที่คุณจะถามเขา คุณเลือกใครดี
ถามพี่อ๋องแล้วกันครับ
อ่ะ ถามคุณอ๋องครับ
ทำไมต้องมาถามฉันด้วยฉันกดดัน
วันนี้ฟอร์มดีไงวันนี้ไม่ต้องกิน
ถ้าถามเรานะ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้านั่นคือความเห็นของคุณอ๋องคุณตูนคุณแม็กซ์ ตอบครั้งสุดท้ายแล้วครั้งที่สามของคุณ คิดว่าปรัสนีรอบเอ็นเกมอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดแล้วกันครับ
เอาละตอบมาแล้วห้าสิบเจ็ดปีมาลุ้นกันในการตอบครั้งสุดท้ายแล้วจะได้เงินกลับบ้านหรือไม่ปรัสนีรอบเอ็นเกมครับคุณอายุห้าสิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ปะโท
ไม่ใช่ น่าเสียดาย เอาล่ะวันนี้เลยแหมพลาดรอบเอ็นเกมไปสวัสดีครับ ขอทราบชื่อท่านหน่อยครับ
ผม นายพยาวนิ่มมานะครับ อายุหกสิบเอ็ดปี
อายุหกสิบเอ็ดปี นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เรียกว่าแต่งตัวมาแบบนี้
ครับ
ก็คงต้องเหมือนอยู่ท่านเดียวเลย
ครับ
นะฮะ ท่านนี้มีลีลามีเรียกว่ามีลักษณะการพูดอย่างไร
เดี๋ยวชี้มือเงี้ยฮะ มานั่งทำอะไรกันฮะปะโท
เฮ้ย โอ้โหคนรู้
เออ แม่เป็นไงฮะงานการไม่ทำไง ปะโทมานั่งอยู่ได้
เออ
เออกลับบ้านไป
ทำทำอยู่ครับท่านทำอยู่ครับ
อ่า
ทำอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรนะ
ครับทำอยู่ครับผม
เอออ่ะแล้วตอนนี้เวลาท่านทำ mini heart ก็ท่านทำยังไงอ่ะ
โอ้ยเหมือนเหมือนมาก
เออมีท่าอะไรอีกไหมตอนนี้ที่ท่านท่านทำบ่อยๆอ่า
ก็มีชี้แล้วก็ ยิ้มยาคิ้ว
อ่าเออเหมือนมากเลยอ่ะ เออ ที่มาที่ไปที่ที่มาเล่นเออ ที่มาเล่นตลกนี่คือทำอะไรมาก่อนครับพี่เหยา
อาชีพผมเดิมๆคือทำฟันปลอม
ทำฟันปลอม
ครับออเดอร์จากคลินิกมาตามโรงพยาบาลมาแล้วก็เอามาทำสำเร็จรูปสำเร็จรูปเสร็จแล้วก็เอาไปส่งคลินิกส่งโรงพยาบาล
อ่า อ่า ครับ ครับ อ่า
นะฮะ
อ่า
แล้วก็หมอเขาก็จะ insert ใส่เข้าไป
อ่าแล้วแล้วนั้นมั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 นห่างจากวงการบันเทิงมากเลยแล้วมามาเล่นตลกไงอ่ะ
ห่างมาก ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ผมเป็นเด็กต้าเล่นตำรวจทุกเรื่องทุกเรื่องเนี่ยหลังจากหลังจากพยัคฆ์ลิเกมาก็เล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆของช่องเจ็ดนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปบังเอิญไปเล่นของป๋าหลองเขา
อ่า
เขาก็พูดว่าไอ้เหมือนจังวะอะไรเงี้ย
เออเหมือนอะไรแล้วเราถามไหมเราเออ
เออเขาบอกเหมือนจังวะวันศุกร์ก็จะพูดนานนังไงหาอะไรเงี้ย
เออนี่อาอาอาฉลองภักดีวิจิตรนะ
ใช่ใช่ก็พูด
บอกกับเราอย่างนี้เลยแซวเราเล่นๆ
เขาเขาแซวผมไง
เออเอาแล้วไงแล้วแล้วพออาหลองบอกว่าเหมือนแล้วเราเราเริ่มมองตัวเองเออก็เหมือนเหมือนกัน
ก็ผมก็ส่องกระจกทุกวันส่องบิดไปบิดมาเหมือนตรงไหนวะอะไรเงี้ยก็
อ่า
ก็ดี ช่วงนั้นว่างงานพอดี
ครับ
พอดีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อตรงเมงอ่ะ
อ่า
เขาโทรมาหาผมก็บอกพี่เล่นตลกไหม
เออ
เฮ้ยว่าผมไม่เคยเล่นสารนี่ผมไม่ไม่เคยไม่เล่นไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
เออไม่รู้เลยเออ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ลองดูก่อน
อ่า
ก็เลยไป
อืม
ก็พอดีไปเจอกับคณะตลกของเหยินสกอร์เปียน
ครับ
เขาเล่นทางแนวการเมืองแนวล้อข่าวล้อการเมืองอะไรเงี้ย
อ่าแซวการเมือง
ครับแนวการเมืองอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็ เลยลองไปเล่นเขาดู
อืม
เขาก็ปูให้ผมสองไอ้นั่นสองช็อต
อ่าปูยังไงเขาเขาตอนแรกไปเว้ย
ถามว่าทำไมท่านถึงต้องเข้ามาช่วยชาวนาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ผมบอกอ่ะผมผมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยฮะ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 อะไรเงี้ย
อ่านี่คือช็อตแรกๆที่ทำให้คนจำได้ character นี้แล้วพี่เยารู้ไหมว่าเนี่ยท่านนายกเขารู้ว่ามีก๊อปปี้ท่านนายกอยู่
เออ ประมาณเนี้ย ครับ รู้ครับรู้
รู้
รู้ครับ
แล้วท่านนายกเขาพูดอะไรมาถึงไหม
ก็ฝากมาเหมือนกับว่าฝากกับพี่ถั่วแระอะไรเงี้ย
อ่า
เออเล่นไปเถอะ
อ่า
ทำมาหากินอะไรเงี้ย
อ่าทำมาหากินถือว่าเป็นช่องทางทำมาหากิน
เขาบอกงี้ ครับทำมาหากินเล่นไปเถอะมันเป็นเขาเรียกเป็นเป็นอะไรอ่ะ คลายความเครียด
อืม
คลายความเครียดเพราะเราไม่ได้ไปด่าท่านไม่ได้ไปอะไรท่านเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตท่านเลย
ครับ ครับ
นะเป็นทางการเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมไม่มีโอกาสที่จะไป
ครับ
เคารพท่านหรือว่าไปกราบท่านอะไรเงี้ย
อ่า นะครับ
นะผมก็
อ่ะขอเลย
ครับผมก็ต้องขออนุญาตท่านด้วยนะครับที่ผมไป
ขออนุญาตท่านเสียงท่านได้ไหม
นะนะตอนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตท่านด้วยนะเพราะว่า character เนี้ย มันหาทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วไม่มีแล้วมีผมคนเดียวเนี่ยนะเออนะ ขอด้วย
เออ เออก็ถือว่าเป็นเป็นแบบการก๊อปปี้ที่แบบไปในทางที่ดีนะครับอ่า
ครับก็คือเราก็ไม่ได้ไปนั่นอะไร แต่บางคนเขาก็อาจจะอินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้ก็ต้องดูแยกแยะให้เป็นนะก็บอกว่า
อ่า
ประชาชนทุกคนด้วย
ครับ
ต้องแยกแยะให้เป็นการดู
ใช่
นะผมเป็นศิลปินแค่นั้นเอง
ครับ
นะอย่าไปจริงจังกับมันนะเข้าใจไหมเออบอกเลย
พี่
เออ
ก็โต
ผมแยกไม่ออกนะว่าไหนเล่นอยู่อันไหนจริงอ่ะ
นั่นน่ะสิเอาล่ะ
เนี่ย
ติดต่องานได้ที่ไหนยังไง
ก็ติดต่อได้ที่เหยินสกอร์เปียน
อ่า
หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า
อ่านะครับเบอร์ตามนี้เลยอ่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เยาด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่เยาครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.